สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้เรามี map กันมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ โอเคไปกันเลยครับ ไม่นอนเพราะมันตอนเช้าใครมันฝนตก หรือยา เฮ้ยเกือบตก ไปไปไปขึ้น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  ลง ลงเฮ้ยโอเค ตะกี้ผมมองแหละรถไฟเนี้ยไป ไป สงสัยดึกแล้ว แม่คนสร้างมันทำคิดได้ยังไงอะเนี่ยลืมติด โอเคไม่เป็นไร เราก็ดันรถกลับไป ดันกลับไปโอ้ไม่ต้องดันแล้วไป ฮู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 เอ้ยเดี๋ยวติด มียามาให้อีกแล้วเราก็ กลางคืนยังไงเนี่ย โอ้ฝนมัน ไม่ตก อืมไป ยา โอเคได้ยามาสองยาเลย ยาวิ่งเร็วกับยามองเห็นตอนกลางคืน ไป กระโดด กระโดดเกือบเลย นอนได้ยังเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้อีก เดี๋ยวรอก่อนนะครับ โอ้ฝนนี่เลิกสักทีเพราะเราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนหรือตอนเช้า เดี๋ยวเข้าดิ โอ้ช่างมันไปกระโดด หุย เฮ้ย ไม่ เออ โอเคดีๆมาเกิดตรงนี้ ไปสวิตช์ เฮ้ย จืด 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 เฮ้ย จืด มาจืด มาจืด เฮ้ย โอ้ my god โหดเหลือเกิน เรื่องกระโดด กระโดดเป็นอันดับที่โลของโลก เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 แม่ เฮ้ย ประตูข้างบน มันมาหลอก เอ๊ะ เฮ้ย ไอ้บ่ายขอเกมโหมดก่อนนะครับ เมื่อกี้ทำไมตกมาแล้วไม่ตายเอ้ยเซ็งเลย ตกมาแล้วไม่ตายเฮ้ย นอนได้ยังเนี่ย ยัง ยังไม่ได้ เกมโหมดกลับ มากลับเหมือนเดิม กระโดดสูงจะหมดแล้ว โอเค ไป โอ้ยบ้าเอ้ย ขึ้นไปไหม เฮ้ย ตกอีกแล้วโหย มันยากสุดๆเลย ยาจะหมดแล้วด้วย ถ้ายาหมดขอเสก ไอ้บ้าเอ้ย โอ้พระเจ้า สงสัยยาหมดแน่ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น ไอ้บ้าเอ้ย ตกอีกแล้ว ยาเหลืออันสุดท้ายแล้ว ไป กดไป อืม ไอ้งางเอ้ย เซ็งเป็ดเลย ขอเสกยามาใหม่ โอเค เดี๋ยวขอเสกยากลับคืนมาก่อน โอเค สี่ยาก็พอละ ให้โอกาสสี่อัน ไม่งั้นจะข้ามเลย ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ข้าม เฮ้ย ฝนก็ตกอยู่ได้ โอ้ย ตกอีกแล้ว โคตรจะเกลียดเลย มืดเลย มองไม่เห็นเลย ไป โอเคคอยยังชั่วได้แล้ว อืม ปิดข้างบนมาลอกกัน เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตกอีก มืดเลย มองไม่เห็นเลย อืมเริ่มใหม่ เฮ้ย โอ้ยยาหมดแล้วขี้เกียจจะเสกขอข้าม แปลข้ามกันขี้เกียจเล่นเลยขอมาเริ่มตรงนี้
ซื้อ
โอ้ย
มาดู
ขอปิดก่อนไอ้พวกนี้ เออขอยังชัว ขอแก้หน่อยนึง อันนี้แมปสร้างมา
เอามานี่หน่อยเอามาดู พี่เอา
ขอเกมโหมดจะได้ไม่ต้องตายบ่อย อืม ไปข้าม อ่า ระวังเอ้ย ข้ามอีก ขึ้น ขึ้นอีกรอบ โอเค แม่ จะจบแล้ว ขอเกมโหมดกลับ ไปครับโอ้ย นี่คนสร้าง เราต้องทุบทิ้ง น้องมันเป็นคนสร้าง โอ้ยนั้นสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป